โฟก็จะมาทำการบ้านนะครับวันนี้น้องโฟก็จะมี กระดาษ จาน น้ำเปล่า สลิง
ไหนสลิงอะไหนสลิงอะ
สีน้ำ ที่น้องโฟไว้ น้องโฟกินยาแล้วมันก็จะดูดจืดแบบนี้
อ่ะแล้วอะไรอีก
แล้วก็โคกัน
ครับ
แล้วก็ใช่ไหมแม่
ใช่ครับ เอาเราเริ่มจากสีเดี๋ยวคุณแม่เจาะให้ เริ่มจากสีแดงก่อนอ่ะ
น้องโฟเอง
ก็น้องรถโฟล์คบีบเองไงลูก
อ๋อให้คุณแม่เปิดฝาออกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับอ่ะ บีบไว้ตรงนี้อ่ะ
ได้แล้ว
ไหนอะมองไม่เห็นนะขยับไปใกล้ๆตัวเองหน่อยดิ อ่ะ พอก่อนพอก่อนพอก่อนลูก
แถมหน่อยแถมหน่อย
อืมไม่ต้องแถมหรอกลูก
ทำไม
อ่ะ บอกด้วยนะว่าสีอะไรอ่ะบอกเพื่อนๆด้วย
เพื่อนๆครับอันนี้สี เหลือง
ภาษาอังกฤษ
yellow
อ่ะ บีบไปอีกบีบไปอีก โอเคพอแล้ว อ่ะ
ปู เฮ้ยต้องใส่ไว้ในนี้เปล่าแม่ ไม่ต้องใช่ไหม
ฮะ
ได้แล้ว
อ่ะต่อไปตามที่น้องรถโฟล์คดูคลิปอะทำไงมั่ง
ก็ต้อง สี เขียว
เฮ้ยสีเขียวเราไว้ผสม อุ้ย
ที่เขาเคยดูดยาใช่ไหม
ไม่
ดูดออกด้วยแม่
อันนี้เราจะผสมสีใช่ไหม
ใช่
อ่ะต่อไปดูสีอะไรครับ
สีน้ำเงิน สีอะไรสีเหลืองเหรอ
ครับเอาดูดขึ้นมาดิลูก เอาหนูผสมกันมั่วแล้วนะลูก
โอ้โหผสมไม่ได้แล้ว
ได้อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดูสีเหลืองไปครับ แบบในคลิปอ่ะ เอออ้าวแล้วผสมกันยังไงครับ
แม่เอาให้น้องโฟกหน่อย ผสมแบบนี้ครับเพื่อนๆ
เราได้เป็นสีอะไร
สี
สีอะไรครับ
โอ้โหยังไม่หมดเลยพ่อคุณเอ้ย
ได้แล้วเนี่ยลูก เป็นสีอะไรแล้ว คนเอง คนเอง เป็นสีอะไร
ลองลุ้นกันเพื่อนๆ
สีอะไรครับ
สี
สีอะไรครับ
เหลือง
สีแดงกับสีส้มสีแดงกับสีเหลืองผสมกันเป็นสีอะไร
สีส้ม
โอเค สองมือเลย
สีแดง ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงรูไหนก็ได้ว่างๆอ่ะลูก
ยังไม่เต็ม
ต่อไปผสมกับสีอะไรครับ
กง
ต่อไปผสมสีอะไรลูก
แตก
ต่อไปสีอะไร
สี
น้ำอะไร
น้ำเงิน
เอาเลย
ว้าวสีน้ำเงินอยู่ใน
อ้าวดูดไป
สลิงเลย
อ้าว แล้วเอา cotton bud ทำไง ทำไง ทำไง
เราช่วยเอาเองนะ
ครับ สนุกเพลิดเพลินเลย
ฮะ
เป็นสีอะไรนะ
สีม่วง
สีม่วงภาษาอังกฤษว่าไงครับ
พ่อ
อ้าว ต่อไปสีอะไรผสมอีก
สีจะต้อง
สีแดงหมด โอ้หน้ากงดูซิเหมือนในคลิปไหม ไหม ต่อไปสีอะไรกับสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองกับสีอะไรลูก เหลือเหลืองกับเหลืองกับน้ำเงิน
เหลืองกับน้ำเงิน สนุกเพลิดเพลิน
สนุกเพลิดเพลิน เหลืองกับน้ำเงินเร็ว เอาครับ เอาด้านนี้ก็ได้นี่
แมวมัน
เป็นสีอะไรครับ
สีเขียว
เย้ ไหนแม่ดูสิ แม่ดูสิ โอ้ ตอนนี้ขาดสีอะไรเนี่ย
สีเหลืองสีเขียว
สีแดงก่อนครับ
ให้เก๊ๆเอาแล้วนะ
ครับ อันนั้นสีอะไรลูก
สีแดงครับ ต้องเพิ่มอีก
ให้มันเป็นวงกลมนะลูก
โอ้โห เพิ่มอีกหน่อย แล้วก็
เป็นวงกลม ต่อไป
อุ้ย ปากนิดนึง
ล้างก่อนล้างก่อน เอาต่อไปสีอะไรครับ
สี
สีน้ำเงินอยู่ไหนอะ นี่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 น้ำเงินอยู่นี่
น้ำเงินอยู่นี่เหรอ ม่วง ทำแบบไหน
ม่วงแล้วต่อไปอะไรอะ
อ๋อเพื่อจะทำ
วงกลมสิให้เป็นวงกลมสิลูกเออ อ้าวแล้วทำขาดสีอ๋อสีเหลือง
แล้วลูกต้องใช้สลิงดู
โอ้ยไม่ต้องน้ำแล้วน้ำมันสกปรกลูก เดี๋ยวมันไม่เป็นสีเหลืองนะครับ
น้ำ อุ้ย
พอพอเห็นไหม
มันยังเป็นอยู่ ไม่ต้องกลัวเพื่อนๆไม่ต้องกลัว ไปแล้ว
อันข้างล่างเลยกว้างๆนู่นกว้างๆกว้างๆเนี่ยตรงเนี้ย
นี่เราจะทำตรงนี้
เดี๋ยวมันวาดรูปไม่ได้
จริงเหรอ เสร็จแล้ว แม่น้องปูอยากทำ